เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สัปดาห์ที่แล้วทุ่งแสงตะวันเสนอเรื่องราวที่เรียกกันว่า Home School หรือการเรียนการสอนโดยครอบครัวนะคะ เราศึกษาครอบครัวของมะปรางและมะปินค่ะ การศึกษาแบบนี้ก็คือพ่อแม่ลูกมาพูดคุยกันว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง ตามความสนใจของแต่ละคน โดยมีหัวใจก็คือความสุขของเด็กๆ ระหว่างการเรียนรู้นะคะ แต่ว่าครอบครัวของมะปรางและมะปินไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวค่ะ ได้รวมกลุ่มกับครอบครัวอื่นๆ ตั้งชื่อว่ากลุ่มบ้านเรียนปัญญากรนะคะ บ่อยครั้งที่นัดหมายกันแล้วก็ไปเรียนรู้นอกบ้าน อย่างเช่นวันนี้จะไปเรียนรู้ศึกษาเกาะรัตนโกสินทร์เด็กๆ ได้เรียนรู้อะไรบ้าง สักครู่ค่ะ
โอ้ยแสงเข้าตา สร้างในปี 2482 นะครับ สร้างเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ให้กับอะไรการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศไทย
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
การมากเลย เอาแผ่นเล็กดิ แผ่นกลางแผ่นใหญ่
สองข้างทาง ริมทางเท้า ผู้คนต้นไม้ใบหญ้าและสิ่งรอบตัวเป็นครู นี่คือส่วนหนึ่งของแนวคิดการศึกษาและการเรียนรู้ของครอบครัวกลุ่มบ้านเรียนปัญญากร
ไอหอศิลป์เนี่ยเดิมทีมันเป็นที่ตั้งของโรงกระสาบเรียกว่าโรงกระสาบสิทธิกร
ซึ่งเป็นคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆเรียนรู้โลกด้วยหัวใจที่รื่นรมค่ะ
ดังๆเดิมทีหอศิลป์เนี่ยเป็นโรงกระสาบเป็นที่ตั้งของโรงกระสาบเรียกว่าโรงกระสาบสิทธิกร โรงกระสาบก็คือโรงผลิตเงินภายหลังโรงกระสาบเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ถนนปฏิพัฒน์ กรมศิลปากรเลยสร้างหอศิลป์ขึ้นมาที่นี่แทน
เด็กๆกลุ่มบ้านเรียนปัญญากรเรียนอยู่กับบ้าน หรือที่เรียกว่า
พาหัวไม่ใช่เหรอ
Home School แต่ละเดือนพ่อแม่ลูกมักจะชวนกันออกมาหาความรู้นอกบ้าน เพื่อเรียนรู้และสัมผัสโลกแห่งความเป็นจริง ขณะเดียวกัน
วัดตองปุ
เด็กๆก็ได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนทั้งวัยเดียวกันและต่างวัย
วัดกลางนาคือ
วันนี้ชวนกันมาเดินทอดน่องท่องเมืองหลวง ศึกษาและดูร่องรอยประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
วัดชนะมีโรงเรียนวัดชนะสงครามเนี่ยตอนแรกเป็นวัดเล็กเล็กมากเลยเรียกว่าวัดกลางนา แต่ตอนหลังรัชกาลที่หนึ่งเขาจะให้สร้างวัดตองปุขึ้นมาแทนวัดกลางนา แล้วพอสร้างวัดเสร็จเขาเอาชนะข้าศึกได้เลยตั้งชื่อว่าวัดชนะสงคราม
ถนนข้าวสารเป็นถนนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เดี๋ยวนี้สองข้างถนนกลายเป็นแหล่งที่พักที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ ตลอดเส้นทางศึกษาประวัติศาสตร์เกาะรัตนโกสินทร์วันนี้ พี่ฟางพี่ป่านมะปรางและไม้หอม
เดิมถนนบ้านตะนาวที่ตัดผ่านเขาเรียกว่าถนนคอกวัวแล้วสี่แยกที่ถนนตัดกับ
รับอาสาผลัดกันเล่าเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์ให้สมาชิกทั้งตัวเล็กตัวโตฟัง
ถนนราชดำเนินกลางเขาเรียกว่าสี่แยกคอกวัว
พวก
เป็นการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์และภาษาไทยไปในตัวค่ะ
เราโตเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ก่อนนะจุดเด่นเนี่ยคืออาคารเก่าสมัยก่อนที่ยังตกค้างอยู่
จากถนนข้าวสารที่สุดถนนมีตึกแถวเก่าแก่บนถนนบ้านตะนาวค่ะ
อาคารสมัยก่อนก็จะทำเรียบง่ายเรียบง่ายแต่ก็มี
เข้าสู่ถนนราชดำเนินกลาง เขตที่ตั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
โอ้ยแสงเข้าตา สร้างในปี 2482 นะครับ สร้างเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ให้กับอะไรการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศไทย เสา 4 ต้นเนี่ยจะเป็น สูง 24 เมตร หมายถึงวันที่ 24 ของเดือนมิถุนายน แล้วก็ปืนใหญ่ให้สร้างปี 2482 ครับ 75 มาแล้ว
เส้นทางทอดน่องท่องเมือง รอบเกาะรัตนโกสินทร์วันนี้ ระยะทาง 3 กิโลเมตรกว่าค่ะ เด็กๆบอกว่าค่อยๆเดิน ค่อยๆดู มีความรู้ซ่อนอยู่ตลอดเส้นทางค่ะ
เห็นด้วยไหม
เพียงมองด้วยตาใช่เธอจะมองเห็น ในความชัดเจนมันยังมีความหมายใหม่ หากมองด้วยใจ ซ่อนอยู่ภายในให้เธอเสาะหา หากเธอเลี้ยวมามอง ในความคุ้นเคยที่เธอไม่เคยรู้ มีความสวยงามที่มันยังคงซ่อนอยู่ หากมองข้ามไป อยู่ไกลยังไงก็ไปไม่ถึง ซึ่งจะรู้ความจริง ให้ใจเดินทางเที่ยวตั้งคำถาม สัมผัสด้วยความเข้าใจ มุมมองในใจมากด้วยความหมาย มองโลกด้วยใจใฝ่เรียนรู้ ให้ใจเดินทางเที่ยวตั้งคำถาม สัมผัสด้วยความเข้าใจ มุมมองในใจมากด้วยความหมาย มองโลกด้วยใจใฝ่เรียนรู้
ครทางด้านเหนือ หลังจากกรมหลวงจักรเจษฎาสิ้นพระชนม์แล้วไม่เคยปรากฏว่ามีนายพระองค์ใดมาประทับต่อ
เส้นทางศึกษาประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์ของเด็กๆ สิ้นสุดที่ป้อมพระสุเมรุ 1 ใน 14 ป้อม ซึ่งสร้างพร้อมกำแพงพระนครในสมัยรัชกาลที่ 1 หลายป้อมชำรุดพังทลายไป ป้อมพระสุเมรุเป็นหนึ่งใน2ป้อมที่เหลืออยู่ปัจจุบันค่ะ พักเหนื่อยด้วยภาพทิวทัศน์สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนกลับค่ะ
คือเราศึกษาในบ้านเนี่ย นอกเหนือจากที่แต่ละบ้านเขาก็จัดการศึกษาให้กับลูกที่บ้านแล้วใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า เด็กก็เรียนรู้ที่เป็นจริงเนี่ยมันน่าจะออกมาสู่ข้างนอกอ่ะให้มันได้สัมผัสความเป็นจริงมากกว่าแล้วก็เขาก็มีโอกาสมาเจอกันเป็นกลุ่มได้เจอเพื่อนได้เจออะไรซึ่งเด็กจะชอบมาเจอกลุ่มเพื่อนเนี่ยฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็จะมาเจอกันสัก มันก็จะมีที่ประจำนะคือถ้าวันพระเนี่ยเราก็จะไปวัดด้วยกันไปฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยเพราะว่าอยากให้เด็กเขาได้ใกล้วัดใกล้พระใกล้ทางศาสนธรรมอะไรมากขึ้นเนี่ย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีโปรแกรมเรียนดนตรี
อย่างวันนี้พอเลิกเที่ยว
ฮะ ฮะใช่ฮะเราก็จะไปเรียนดนตรี
แล้วระหว่างการเดินทางแต่ละเที่ยวก็อาจจะมีกิจกรรมเสริมแต่ละด้าน
มันค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะแล้วก็มันเหมือนเป็นชีวิตของเขาอ่ะคืออย่างพวกผมจะสนใจไอ้ แบบชีวิตอย่างง่ายๆแล้วก็พาเขาไปพบคนคนหนึ่งที่เขามีชีวิตสมถะมากแล้วก็อยู่กับศิลปะบ้านเขาก็เป็นเรือนไทยเก่าอยู่แถวสุพรรณอะไรเงี้ยนะฮะพอเด็กไปที่นั่นเนี่ย พอแล้วเขาบ้านเขาเนี่ยเขาก็มีรูปของเขาเนี่ยติดข้างฝาไว้ที่เขาวาดเป็นรูปดอกไม้ใบไม้เนี่ยนะเขาก็เขียนกลอนเล็กๆติดใช่ไหมพอเด็กเห็นเนี่ยพอเราชวนว่าอ้าวเรามาวาดรูปอย่างพี่แดงก็ชื่อพี่แดงเนี่ยกันดีบ้างไหมเนี่ยโหเด็กก็
ไม่ต้องแบบว่าบังคับเลยไม่ต้องกระตุ้นมาก
ไม่ต้องบังคับเลยเขาคล้ายๆมันมีแรงบันดาลใจจากสิ่งที่เขาได้เห็น
เด็กๆกลุ่มบ้านเรียนปัญญากรมีโอกาสพบปะและเรียนรู้ร่วมกันบ่อยๆค่ะนี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆกิจกรรมเดี๋ยวมาดูการรวมกลุ่มทำจุลสารที่เด็กๆลงมือทำเองกับมืออีกสักครู่ค่ะ
ใครคิดว่าจะเอา คอลัมน์ไหนเป็นคอลัมน์ประจำ จะเอาคอลัมน์ผู้ใหญ่
เคยคิดที่จะทำจุลสารอยากทำหนังสือยังไงบ้างไหมครับ
เคยตอนอดีตค่ะตอนที่พี่นกประมาณเรียนชั้นมัธยมโตกว่าพวกหนูละตอนก่อนเข้ามหาวิทยาลัยเคยคิดว่าอยากจะเป็นคนทำหนังสือ
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ใครคิดว่าจะเอา คอลัมน์ไหนเป็นคอลัมน์ประจำ
นอกจากให้ลูกๆเปิดตาเปิดใจเรียนรู้สิ่งรอบตัวทั้งในบ้านนอกบ้านแล้วพ่อแม่กลุ่มบ้านเรียนปัญญากรคิดตรงกันว่า หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการเรียนรู้อย่างมีความสุขคือการเปิดโอกาสให้ลูกๆได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติในสิ่งที่เลือก เพื่อฝึกฝนและค้นหาความถนัดของแต่ละคน นี่คือบรรยากาศการประชุมพูดคุยของเด็กๆกลุ่มบ้านเรียนปัญญากร เพื่อช่วยกันคิดช่วยกันกำหนดเนื้อหาจุลสารของกลุ่มค่ะ
ให้ใครมีเรื่องอะไรมาเมาส์เนี่ย แล้วเขาก็เขียนใส่กระดาษลงมาส่งบก ทุกคนอ่ะแล้วบกก็รวบรวมแล้วก็เอามาอันเดียวกัน อยู่ในคอลัมน์ตกลง
ดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ปังก็เอาแล้วแต่แล้วคนอื่นจะเอาไหม
ไม่ถ้าเขาเป็นเรื่องสั้นล่ะ
ถ้ามันเป็นเรื่องสั้นก็ลง
เรื่องสั้นปิงก็เอาไว้ด้านนี้ค่ะก็จะ
ประธานที่ประชุมต้องหาทางสรุป
เด็กๆเริ่มทำจุลสารฉบับแรกเมื่อเดือนที่แล้วค่ะจำลองการทำงานเหมือนการทำหนังสือหรือนิตยสารของผู้ใหญ่ แต่ละคนแบ่งกันรับผิดชอบตามความถนัดพี่รุ่นใหญ่เลือกทำเรื่องที่สนใจน้องรุ่นเล็กเขียนหนังสือยังไม่คล่องก็ช่วยวาดรูปประกอบเรื่อง จุลสารนี้จึงเป็นแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันโดยมีพ่อแม่แต่ละครอบครัวเป็นกองหนุนคอยให้คำปรึกษาค่ะ
นักเขียนตัวน้อยนี่ถ้าอยากลูกผออยากเขียนเขียนได้
แป๊บนึง
เขียนตัวน้อย
แล้วก็เป็นนั่นไงขอแจมด้วยคนไงที่
ใครจะใส่ แป๊บหนึ่งแล้วแต่
ไม่ถ้าอยากแต่ง แล้วลุงป๋ออยากแต่งกรลงอย่างเงี้ย
เพิ่มจะเอาคอลัมน์ผู้ใหญ่
ตัวใหญ่
นักเขียนตัวใหญ่
ผู้ใหญ่เขียนมั่ง
ชมสัตว์ชมสัตว์
ชมสัตว์
แปลกๆนะ เพื่อนร่วมโลก
เพื่อนร่วมโลกเขาท่าไหมเพื่อนร่วมโลกเขาท่าไหม
ได้
ฟังดูเหมือนโลก
เอาเลยใช่ไหม
ธรรมะธรรมโมเลยเหรอ
ช่วยกันระดมความเห็นระดมความคิดสำหรับกำหนดเนื้อหาของจุลสารฉบับที่2ค่ะ
ประเด็นวางเลย
จะสัมภาษณ์ใคร
มีคน
วางแล้วค่ะ มีคนมารออยู่แล้วด้วย
ใช่
เริ่ม
ทำไมถึงต้องมาเลือกเนี่ยครับกลุ่มบ้านเรียนปัญญากรเนี่ย
ทำไมถึงเลือกมาถ่ายหมายถึงทุ่งแสงตะวัน
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมคะ จะเจอทั้งเด็กที่ เติบโตขึ้นมาโดยบางคนก็เรียนอย่างมีความสุขบางคนก็เรียนแบบไม่มีความสุขนี้ มีหลายแบบแต่ว่าตัวของนนกเองอ่ะ ชอบเอาเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีที่แบบว่าคนดูแล้ว มีกำลังใจหรือได้แง่คิดอะไรต่างๆจากที่ดูรายการทุ่งแสงตะวันนี้ค่ะ แล้วก็มารู้จักกลุ่มนี้
มันไม่เดินนี่คุณโอ้โห
แสบมากเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคค่ะ
ไม่เดินมันจะเป็นพอข้างหลังมันถูก
กดไว้แล้วต้องเอาออกเพราะฉะนั้นต้องเอา
นี่ครับ
off อยู่นี่คุณ off เมื่อกี้มัน off อยู่แล้วนี่ off นี่
เริ่มได้เริ่มกันใหม่
ทำไมถึงเลือกกลุ่มบ้านเรียนพยากรณ์มาถ่ายทำไมถึงมาถ่ายกลุ่มนี้ครับ
อ๋อเพราะว่าอยากจะให้คนอื่นๆได้รับรู้แนวคิดนะคะ ว่ามีวิธีการเรียนการสอน เพื่อเด็กๆเนี่ย ด้วยวิธีนี้ด้วยเผื่อใครที่เขาสงสัยยังไม่รู้เนี่ยพอเขารู้เขาอาจจะ ได้ความคิดแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้
เคยคิดที่จะทำจุลสารอยากทำหนังสือยังไงบ้างไหมครับ
เคยค่ะเมื่อเป็นอดีตประมาณเรียนชั้นมัธยมโตกว่าพวกหนูละตอนก่อนเข้ามหาวิทยาลัยเคยคิดว่าอยากจะเป็นคนทำหนังสือ แล้วก็ตั้งใจจะเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์อะไรเพื่อจะออกมาทำหนังสือเนาะ กลายมาเป็นรายการทีวีได้ยังไง แต่ว่า เริ่มได้หัดทำหนังสือจริงๆเนี่ยตอนอยู่ปี2นะตอนเรียนนิสิตเป็นนิสิตปี2ที่จุฬาพวกหนูนี่ถือว่าโชคดีมากเลยที่มีโอกาสมาหัดตอนยังเล็กๆอ่ะ
เราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรหรือเปล่า
แรงบันดาลใจหมายถึงตอนที่อยากทำหนังสือเหรอคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นนักอ่านไง พอเราอ่านหนังสือมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเห็นประโยชน์ของการทำหนังสือก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นหรือว่าคนรุ่นอื่นที่เขาจะไม่ได้มาอ่านหนังสือบ้างอย่างนี้ก็คงจะดีอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะ
เสียงใช้ได้ใครเป็นบก.จุลสารฉบับนี้
คนที่ตัวใหญ่ที่สุดค่ะ
ขอหนูคนที่ตัวโตที่สุดแล้วใครรับผิดชอบคอลัมน์ไหนน้องฟางรับคอลัมน์สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ครับทุกคนนะผมสัมภาษณ์หมดครับ
ช่วยกันสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ใช่ค่ะก็จะช่วยพี่ฟางเขา
แล้วจำได้ไหมคะใครรับผิดชอบคอลัมน์อะไรบ้าง
จำได้ครับพี่ฟางทำอะไร
อาหารแมงโม ก็
มีแมงโมแมงเมาแมงเมา
แมงเมาไม่มี
แล้วก็มีคุยกับพระอาจารย์นะครับ
จุลสารนี้จุดยืนสำคัญที่สุดคืออะไรจุดเด่น
เด็กทำไหมครับ
คือเด็กทำครับผม
เด็กทำ
แต่เด็กผู้ใหญ่ไม่เกี่ยว
จุลสารเด็ก
กระบวนการเด็กทำ คือทำอะไรบ้าง
ประชุมกำหนดคอลัมน์กำหนดบก.กำหนดอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ทำเขียนคอลัมน์เอง
ขณะที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ส่งลูกไปโรงเรียนพ่อแม่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งในนามบ้านเรียนปัญญากรเลือกให้ลูกหลานเรียนรู้จากโลกกว้างผ่านแนวทางศึกษาโดยครอบครัวเพื่อให้ลูกๆซึ่งเปรียบเหมือนต้นไม้เล็กๆผลิใบเติบโตแข็งแรงมีคุณค่าทั้งกับตัวเองและโลกค่ะ ตอนนี้กลุ่มบ้านเรียนปัญญากรมีสมาชิกเป็นครอบครัวต่างๆทั้งหมด 8 ครอบครัวด้วยกันค่ะ แต่ละครอบครัวก็จัดการเรียนการสอนตามความสนใจของสมาชิกตัวเองนะคะ แต่ว่าทุกๆเดือนจะต้องมีการนัดพบปะกันทำกิจกรรมเด็กๆก็เล่นด้วยกันคุณพ่อคุณแม่แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดต่างๆนะคะ นับเป็นทางเลือกใหม่อีกทางหนึ่งของระบบการเรียนการสอนที่เรียกกันว่าการศึกษาโดยครอบครัวหรือ Home School นั่นเองค่ะ และสำหรับช่วงพลังงานหาร2วันนี้จะเป็นเรื่องราวหลอดไฟหาร2ค่ะ
ช่วงอย่างนี้สิหารสองสนับสนุนโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
ถ้าเลือกใช้หลอดไฟอย่างเหมาะสมจะช่วยประหยัดทั้งเงินและพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า หลอดไฟแบบที่เรียกกันว่าหลอดไส้นี้ให้แสงสว่างน้อยมาก ถ้าได้รับพลังงานมา10ส่วน จะเปลี่ยนเป็นแสงสว่างให้เราแค่1ส่วน อีก9ส่วนสูญเสียไปเป็นความร้อน หลอดไฟที่มีประสิทธิภาพก็คือหลอดฟลูออเรสเซนต์ถ้าเป็นแบบธรรมดาหรือหลอดอ้วน จะให้แสงสว่างมากกว่าหลอดไส้ 5-6 เท่า และใช้งานได้นานกว่าถึง 7 เท่า แต่ที่ดียิ่งกว่า ก็ต้องใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์รุ่นใหม่ที่เรียกกันว่าหลอดผอม จากสถิติในช่วง 2-3 ปีที่ทั้งประเทศไทยของเรามีการใช้หลอดผอมแทนหลอดอ้วน 230 ล้านหลอด เทียบเท่ากับจำนวนกำลังไฟฟ้า 300 ล้านวัตต์ หรือเท่ากับกำลังการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแม่เมาะทั้งโรง ส่วนหลอดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็ต้องหลอด Compact Fluorescent เรียกง่ายๆว่าหลอดตะเกียบ ใช้พลังงานน้อยแต่อายุยืนยาว ถ้าเป็นหลอดไส้ขนาด 40 วัตต์ 1 หลอดจะใช้งานได้ประมาณ 1,000 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหลอดตะเกียบแค่ 9 วัตต์ ก็ให้แสงสว่างได้เท่ากับหลอดไส้ 40 วัตต์ แต่ใช้งานได้นานกว่าถึง 8 เท่า คือใช้ได้ประมาณ 8,000 ชั่วโมง ประหยัดพลังงาน และยังลดค่าไฟได้เกือบ 400 บาท รู้อย่างนี้แล้ว ก่อนจะเปลี่ยนหลอดไฟครั้งต่อไป เลือกให้คุ้มค่านะคะ
กิจกรรมท้ายรายการสนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายรายการค่ะ กิจกรรมท้ายรายการระยะนี้ก็คือของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ หลายๆ คนติดใจแล้วก็อยากจะดูเรื่องราวของของเล่นในทุ่งแสงตะวันค่ะ ยิง ปั่น เป่า เป่า ประกอบ เป่า ปา บีบ ลอย หยอด ชน ดึง หมุน ของเล่นสนุกสนุกซุกซ่อนอยู่ในธรรมชาติ แอบอยู่ในทุกท้องถิ่น ของเล่นชิ้นไหน ถูกใจเด็กๆมากที่สุด ที่เห็นไปแล้วก็คือของเล่นที่เด็กๆประดิษฐ์ขึ้นเองจากวัสดุธรรมชาติ พอเป็นความคิดเบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่มีความคิดอยากจะต่อยอดหรือพัฒนาของเล่น หรือว่ามีของเล่นแปลกๆใหม่ๆ อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง เขียนจดหมายส่งมายังรายการทุ่งแสงตะวันค่ะ และอาจจะได้รับรางวัลนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไข 3 ข้อด้วยกันก็คือ 1. ต้องวาดรูปของเล่นมา 2. เล่าวิธีการทำ 3. บอกมาว่าเล่นยังไงให้สนุก 3 หัวข้อนี้ค่ะ แล้วพี่ได้รับจดหมายก็จะนำมาพิจารณานะคะ ตอนนี้จดหมายเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ดังนี้ค่ะ ฉบับนี้น้องสรันฝ่ายรำอำเภอเมืองชลบุรี เล่าเรื่องตีโหม่งสตอค่ะ อุปกรณ์ก็มีโหม่งสตอ 4-5 โหม่ง โหม่งสตอก็คือก้านหรือช่อดอก ก่อนที่จะออกมาเป็นฝักสตอ และเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ วิธีการเล่นก็คือเล่นกันครั้งละ2คนค่ะ โดยให้เป่ายิงฉุบกัน ใครได้ตีก่อน ก็เอามือจับที่ก้านโหม่งสตอ จับให้แน่น ราบกับพื้น ตีไปที่โหม่งสตอฝ่ายตรงข้าม ผลัดกันฟาดคนละครั้ง ใครแตกก่อน ก็เสียเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ให้ผู้ชนะ เมื่อจบเกมก็นำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์มารวมกัน แล้วนำไปคั่วกินด้วยกันค่ะ ฉบับนี้มาจากนิรุบลพลศรีอำเภอเมืองอุบลราชธานีทำของเล่นชื่อ เก็บระเบิด อุปกรณ์ก็คือ กระบอกไม้ไผ่1กระบอกยาง 5-10 เส้น เชือกเส้นเล็กตามจำนวนผู้เล่น วิธีทำ นำยางมาร้อยต่อกันเป็นวงกลม นำปลายเชือกแต่ละเส้นมาผูกรอบวง วิธีเล่น ผู้เล่นแต่ละคนจับปลายเชือกแต่ละเส้น แล้วดึงเพื่อยืดวงยางให้ขยายออก แล้วนำไปคล้องกระบอกไม้ไผ่ที่ตั้งไว้ที่พื้น หย่อนเชือกเล็กน้อย เพื่อให้วงหุบเข้ารัดกระบอกไม้ไผ่ แล้วช่วยกันยกขึ้น แสดงถึงความสามัคคีในหมู่เพื่อนค่ะ คนอื่นๆก็มีเด็กหญิง วัสยามนจินดานินอำเภอเมืองยะลา วาดรูปและทำม้าก้านกล้วย เด็กชายปิยะปัญญาจันทร์อำเภอเมืองพะเยา กังหันลมใบไม้ เด็กหญิงถาวรเหมือนแก้ว ปิ่นลมจากไม้ไผ่ เด็กชายพีระทิพย์ขน และเด็กชายสะอาดพันธานี ปีต้นอ้อค่ะ รอลุ้นกันนะคะว่าใครบ้างที่จะได้รับรางวัล นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่ๆจะพิจารณาจดหมายแล้วก็จะนำมาประกาศค่ะว่าใครบ้างจะได้รับทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาท ทั้งหมด 15 รางวัลด้วยกันจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์พร้อมกับของเล่นจากกลุ่มคนเฒ่าคนแก่บ้านป่าแดด จังหวัดเชียงรายค่ะ
ทุกคนนึกถึงเบตง จะต้องนึกถึงผักน้ำละ เพราะว่า ผักน้ำของเบตงนี้อร่อย ลอยมาจากป่าข้างในครับ